สวัสดีครับชาว GameSir ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมแอดมินโออีกแล้ว ซึ่งอยู่กับเจ้า X2 เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้เรามา 2 ตัวกันเลย เกมที่จะเอามาให้ดูกันวันนี้นั่นก็คือ Apex Legends นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเกม FPS ที่หลาย ๆ คนก็เล่นกันอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัว Android ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่แอป GameSir นะครับไปดูในส่วนของเกมที่เรามีอยู่นะก็จะเป็น Apex Legends นะครับในวันนี้เราลองกดเข้าไปเลยเขาก็จะทำการเข้าเกมให้เลยนะครับเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับจากคลิปตอนนี้ หลังจากเข้ามาถึงหน้าเกมแล้วนะครับเราก็จะลองไปที่โหมดของการฝึกซ้อมกันก่อน เพราะว่าเราต้องไปทำการตั้งค่าปุ่มก่อนนะครับเนื่องจากเราเนี่ยใช้งานในโหมด G-Touch ใช่ไหมครับเราก็เลยต้องไปตั้งค่าปุ่มเหมือนที่เราตั้งค่าเหมือนเกมฟุตบอลนะครับเราก็ต้องมาเซตเหมือนกันว่าจะเอาปุ่มไหนจาก X2 ไปใช้ทำอะไรในเกมนะครับอย่างเงี้ยกดที่ตัวจอย GameSir เหมือนเดิมครับมันก็จะมีเครื่องหมายไอ้งงๆอ่ะขึ้นมานะครับเราก็ลากเข้าไปอย่างเช่นปุ่มยิงใช่ไหมครับปุ่มต่อยปุ่มยิงเราก็เลือกเป็น R2 ไว้นะครับเป็น R2 ปุ่มเล็งนะครับเราก็หาเราต้องหาปุ่มเล็งแล้วก็จะมีปุ่มนั่งนะครับนั่งเลือกเป็นผมเลือกเป็น B แล้วกันนั่งเป็น B A เป็นกระโดดนะครับอย่างนี้ปุ่มบังคับนะครับลากมาใส่เลยเสร็จปุ๊บ ทีนี้ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือปุ่มที่เอาไว้หันจอซ้ายขวานะครับหรือว่าปุ่มอนาล็อกขวาสีฟ้าๆตรงนี้ไอตัวนี้เวลาที่เราเอาเข้ามาบนหน้าจอใช่ไหมครับสมมติเราเข้ามาบนหน้าจอปุ๊บถ้าเราไม่ไปตั้งค่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เราต้องกดเข้าไปที่ฟันเฟืองก่อนนะครับแล้วเลือกจาก joystick mode ดูบนหน้าจอนะครับแล้วก็เลือกเป็น sliding mode นะต้องเลือกเป็นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดโอเคไปถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันจะทำงานตีกันระหว่างอนาล็อกซ้ายแล้วก็อนาล็อกขวานะครับเราต้องเลือกเป็น sliding mode ก่อนแล้วเราก็ขยายให้มันใหญ่ๆก็ได้อย่างนี้แล้วลากไปไว้กลางจอเลยการตั้งค่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยหลังจากนั้นเราก็กดเซฟไป ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทำการเลือกตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีปุ่มที่เอาไว้แบบใช้ยิงนะครับใช้นั่งใช้กระโดดนะตามที่ผมได้ลองทำไปแล้วนะครับนี่อย่างนี้เลยเห็นไหมมีสไลด์มีกระโดดได้นะครับแล้วก็หันซ้ายขวาแต่ทีนี้ อย่างหนึ่งเลยก็คือการเลือกปืนนะครับเราอาจจะต้องใช้มือในการช่วยนิดนึงก็คือเราต้องเลือกปืนเองนะครับอย่างเช่นผมจะเลือกผมก็ใช้นิ้วเนี่ยสัมผัสไปที่หน้าจอนะครับเลือกออกมาอันนึง แล้วค่อยแบบเวลาที่เราจะไปยิงเนี่ยก็ค่อยเป็นแบบ นี่การใช้จอยนะครับในการบังคับทิศทางหรือว่าการยิงต่างๆเนาะก็อาจจะต้องใช้มือเลือกนิดนึงละกันในการใช้งานนะครับว่าจะเอาของชิ้นไหนที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เลือกมา แต่มันไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพราะว่ายังไงนิ้วเรานิ้วโป้งเราอ่ะมันก็สามารถเลือกได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็แค่เอามายิงเลยหันทิศทางแล้วก็ยิงนะครับปรับความไวได้เลยนะครับไปปรับก็คือความไวในการหันหน้าจอนั่นแหละเวลาที่เรายิงแล้วแบบรู้สึกว่า คุมปืนแล้วอนาล็อกมันเร็วไปช้าไปอย่างเงี้ยก็สามารถ ไปปรับได้นะครับตรงความไวของมันน่าจะเป็นความไวในการควบคุมนะครับอันนี้เข้าไปปรับกันดูคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว X2 Android นะครับแล้วก็เกม Apex Legends นั่นเอง เดี๋ยวมาดูฝั่งของ iOS กันบ้างนะครับ ก็ iOS เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ ก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยกับเกมที่มันรองรับนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเกมใน Apple Arcade เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราก็แค่ทำการเสียบโทรศัพท์เรานะครับ เข้าไปที่ตัว X2 Lightning ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เกม นี่ เราก็รอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมเราลองไปที่โหมดฝึกซ้อมกันดูนะ เพราะว่าเราต้องไปทดลองเล่นก่อนใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะใช้งานเนาะเราก็ลองเข้าไปที่ฝึกซ้อมกันดูก่อน เพราะว่าไม่งั้นมาถึงไปโดดแรงเลยอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้เรียนรู้ปุ่มมันอาจจะยากเกินไปนะครับ เข้ามาแล้วสำหรับ iOS เนี่ยมันจะง่ายละ หรือว่าเอาง่ายๆคือสำหรับ iPhone เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายตรงที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยปุ่มเนี่ยเขาจะมีการตั้งค่ามาให้เลยเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวเล็กๆกำกับไว้บอกเลยว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะครับ อย่างตอนนี้นะครับปุ่ม A เอาไว้กระโดดนะครับ แล้วก็ B คือนั่งนะนี่ กระโดดแล้วก็นั่งนะครับ ส่วน X เป็นเปลี่ยนกระสุน แล้วก็ยิงก็จะใช้เป็น R2 กับ L2 นะครับL2 จะเป็นการเล็งนะ แล้วก็ R2 เป็นการยิงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเก็บปืนกันดู ทีนี้ฟังก์ชันที่มันต่างกันจากเมื่อกี้อ่ะก็คือถ้าเป็น iOS เนี่ยสามารถใช้ตัว pad ตัวนี้ครับ pad ที่เป็นตัวลูกศร4ทิศเนี่ยเลือกปืนได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้ปืนไหนเราก็เลือกเลย แล้วก็กด A เพื่อยืนยันนะครับ อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็สามารถยิงได้นะครับ นี่กดเล็งแล้วก็ยิง ส่วนความไวก็อย่างที่ผมบอกไป สามารถไปตั้งค่าผ่านการตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของความไวเรื่องของอะไรเงี้ยมันอยู่ที่แต่ละบุคคลแล้วว่าจะถนัดแบบไหนนะครับ แต่อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบทันทีเลย คือมันจะค่อนข้างสะดวกตรงที่ไม่ต้องมานั่งเซตปุ่มเองนะครับ แล้วก็หลายๆฟังก์ชันเนี่ยเขาจะตั้งค่ามาให้แล้วเรียบร้อยนะ เนี่ยอย่างผมเข้ามานี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เลือกเลย นอกจากการบังคับการยิงนะครับ การเคลื่อนไหวแล้ว พวกปุ่มในการ mark จุดต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีเช่นเดียวกัน เราก็ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ เราก็สามารถดูได้จากบนหน้าจอเลย เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ปุ่ม RB เอาไว้ ping ตำแหน่งของศัตรูนะครับ นี่เราสามารถเลือกได้นะ ping ตำแหน่งให้บอกเพื่อน หรือว่าจะบอกว่ามีศัตรูอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ LB จะเป็นการใช้พลังต่างๆของตัวละครนะครับ นี่ สามารถใช้งานได้แบบง่ายมาก ดูได้จากบนหน้าจอนะครับ ทุกอย่างเลยอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ iOS หรือว่าจะเป็นตัว X2 ที่เป็น Lightning กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัว X2 ตัวนี้นะ โอเคครับ ก็ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่การใช้งานเลยว่าเราจะเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์ที่ของเราที่มีเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ลองเลือกกันดู ถ้าเป็น Android ก็เป็น Type C นะครับ ถ้าเป็น iOS หรือว่า Apple เนี่ยก็จะเป็นทาง Lightning นั่นเอง ตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับ ร้านใหญ่ๆของไทยมีเกือบหมดนะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ในร้าน Gamesir Thailand นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะโอเคครับ ในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Gamesir Thailand ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอใหม่กับคลิปหน้าว่าเราจะเอาเกมอะไรมาให้ดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัว อุปกรณ์จากทาง GameSir เนี่ยเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ เป็นต้นเนาะ แล้วก็รวมถึงการรีวิวอุปกรณ์ GameSir ใหม่ๆ ชิ้นใหม่ๆต่างๆ ที่จะเข้ามานะครับในอนาคตก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ